แกงแคเจ้า
เอาแซ่บๆ
จะใส่ไก่ก็ได้
ใครไม่แคร์แกง
ฉันแคร์ค่ะฉันแคร์ เออลองกินพอ
ขมก็
ลอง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 
อย่ามาจูกันแล้วไม่ชอบกินขมมาก
บอกขมบอกขมแต่ว่ามัน
และเมนูสุดท้ายเลยที่ว่าเด็ดสุดๆของร้านนี้คือ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น
หรือว่าจะเอาแม่เต้นหรือว่าจะเอาแม่เต้น
น่า แตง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 
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้มันมีเพลงที่ดังกว่า
จริงเหรอ
แม่ยิงมังกุงมาปะมาปุง
ตูลุงเฮ้ยไม่ใช่แม่ยิงมังกุงมาปะมาปุงนะเวียงเชียงใหม่
ไม่ยึดลิขสิทธิ์ครับผม
เอางี้ช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวเฮ้ยเรานั่งห่าง distance อะไรกันขนาดนั้น
เรื่องหมดทิปครับ
ฮะ
แต่งโตมาดมา
เฮ้ย
ปานดาลาโก
ไม่คือช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวมาเชียงใหม่เยอะก็มีคนถามแบบแม่มาเชียงใหม่กินอะไร
คือจะบอกว่าตอนอยู่เชียงใหม่พวกเราก็กินแต่ลาบ
เรากินแต่เหล้าค่ะเชียงใหม่อะแล้วกับข้าวล่ะเชียงใหม่ร้านไหนเราก็แบบมันก็มีร้านลับบ้างไม่ลับบ้างบางร้านเราอยากบอกบางร้านเราไม่อยากบอกอยากเก็บไว้กินเอง
แต่บอกว่าร้านเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนเขาเขายังไม่ดังขนาดนี้
จริงปะเนี่ย
ไม่ไม่จริงมั้ง
ก็ตอนแรกเขาประมาณลาบต้นยาง
ตอนแรกเป็น <laughs> ตอนนี้
ตอนนี้ลาบต้นยาง
ตรงตรง
ตอนนี้ยังไม่หิวมากเราเรื่องตลกเชียงใหม่ให้ฟังนิดนึงเนาะ
เรื่องตลกเหรอ
เอาเรื่องนึงขอ
เรื่องกับร้านลาบแล้วกันเมื่อก่อนอ่ะกับมอเตอร์ไซค์แกทีนี้ปุ๊บแล้วก็ไปดื่มมากับคุณยอพลอสักคนหนึ่งนี่แหละเมามันนิดนึงปุ๊บเจอได้
เออเจอได้
อะไรดีวะแล้วกลัวด่านอยู่ตรงนั้นแล้วแบบเรามันลนอ่ะนึกออกไหมเรามันลนอ่ะเลี้ยวเข้าบ้านใครไม่รู้แก ฉันเลี้ยวเข้าบ้านใคร
เรื่องนี้ไปแล้วอ่ะ
ก็เลี้ยวเข้าไปบ้านของเขายังไม่พอวิ่งขึ้นบ้านเขาชั้นสองแล้วไปเคาะว่าตัวตัวเปิดประตูให้เขาหน่อย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
ให้ตำรวจเข้าใจว่านี่คือบ้านของเรา
ใช่แล้วตำรวจก็บอกไอ้หนูไอ้หนูลงมาลงมาบอกไม่พี่นี่บ้านแฟนผมไม่พี่นี่บ้านแฟนผม
ซึ่งเจ้าของบ้านเขามาเปิดไหม
พอตำรวจหันมาฉันรีบวิ่งลงบ้านแล้วไปซ่อนอยู่ใต้ถุนเขาวันสองชั่วโมง
สภ.ภูพิงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ
ก็คือ
ตามจับย้อนหลังได้แล้วนะตอนเนี้ยอ่ะเล่าก่อนว่าทำไมถึงต้องมากินลาบต้นยางคือหลายคนอ่ะจะบอกว่าโอ้โหอาหารเหนือไปเชียงใหม่กินอะไรอาหารเหนือก็แบบจืดๆชืดๆเดี๋ยวพาไปกินวันนี้พากินไม่ใช่แค่ลาบด้วยมีหลายเมนูที่แซ่บๆเพราะว่าอะไรวันนี้มากับใครให้มันรู้ด้วยดูสีชุดก่อนเซเว่นอัพเลมอนโซดาล่าท้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดไม่กินค่ะวันนี้
ปุ๊บ
เพราะเรามันสาวฮอตอยู่แล้ว
มันฮอตออกเสียงเป็นม้า
มันเป็นยังไง
เป็นม้า
ฮี่เหรอ
เต็งตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเต็ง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 
มาแล้วครับ
แป๊บนึงนะถ้าเราว่าเราแซบแล้วนะ
เออ
มีคนแซบกว่าเราคนนี้
ตอนแรกอะเราเราก็ดิวว่าคุณแม่ขอคนที่ตัวจี๊ดเบาๆแล้วก็แบบใส่ชุดแบบให้มันเข้ากับสีก็พอกันแล้วกันครับอะไรเงี้ยเราเดี๋ยวพนักงานเราดิวไป
ลองดูลองดูว่าเอามาหน่อยเอามาหน่อย แตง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 
สวัสดีเจ้า
อันนี้คือใคร
พนักงาน
เอาดีๆตัวจี๊ดที่สุดเหรอ
ตัวบอสตัวบอสของพนักงานครับผ้ม
โอ สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้าว้าย
อันนี้ชื่อคุณแม่อย่างเจ้า
แม่เล็กจ้าแม่เล็ก
แม่เล็กลาบต้นยางนี่เด็ดยังไง
มันเป็นอาหารเมืองนะเจ้าแต่คนที่มาเชียงใหม่ทุกคนจะต้องมากินลาบ
เจ้า ลาบนี่คือเป็นนึกถึงอาหารเหนือเราต้องนึกถึงลาบเลยมั้งก่อน
ลาบต้นยางเลยเจ้า
โอ้ไปร้านอื่นมาได้เลย
มาได้เลยเจ้า
เฮ้ย อันนี้คือเป็นคอสตูมของร้านอยู่แล้วเขาเขาใส่จะอี้เลยทุกวันแต่วันนี้คือสีแบบว่าสดใสเลย
เจ้า แม่นเจ้า พิเศษสดใส
พูดแล้วอยากกินแล้วอันนี้เป็นครั้งแรกที่น้องเคยมาให้แม่แนะนำเมนูในร้านได้ก่อน
ได้เลยเจ้า
โอเคเอาไปข้างในกันเลยก่อนไปไปครับ
ครับผม
เซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มื้อแซ่บเย็นๆกับเซเว่นอัพเลมอนโซดาอ่ะคุณแม่มาลาบต้นยางขอสิบเมนูเด็ดมีอะไรบ้าง
นี่มันจะมีลาบปลาลาบหมูแล้วก็จะมีลาบเนื้อ
ลาบปลา ลาบเนื้อ
อ่า
ลาบปลาเราเด็ดยังไง
จะมีน้ำซุปกินน้ำลาบปลาต้องกินกับน้ำซุปเจ้า
ซึ่งน้ำซุปนี่ทำจากอะไรอย่างเจ้า
กระดูกปลาหัวปลาเจ้า
โอ้กินลาบแห้งๆปุ๊บเอาตบซุปให้มันโล่งคออีเนาะแม่นก่อ
เจ้า แม่นแล้วเนื้อนึ่งนะคะมันจะมีน้ำพริกแดงกับน้ำพริกข่า
เจ้าน้ำพริกแดงคือตัวนี้มันก่อ
ตัวนี้ค่ะน้ำพริกแดงน้ำพริกตาแดงเจ้าก็มีน้ำพริกข่า
ก็คือน้ำพริกตาแดงก็คือตัวนี้ น้ำพริกข่านี่มีแค่เมืองภาคเหนือกับเจ้า
เจ้าน่าจะมีเจ้าภาคเหนือนะเจ้า
อย่าให้รู้นะว่าโผล่ไปที่ภาคอื่นน่ะ
อย่านะ
เขินนะอย่า
ค่ะ
คือแคมเปญของ เซเว่น Up Lemon Soda ล่าท้าเผ็ดเข้าไปสี่ภาคต้องไปตะเวนกินแต่ของเด็ดเด็ดแซ่บๆแม่ว่าภาคเหนือเราสู้ได้ไหม
ได้เจ้าได้เจ้า
อ่ะงัดมาอีกเมนูไหนอีกงัดมา
อ๋อก็แกงบอดี้สแลมแกงบอดี้สแลม
แก
แกงอะไรอ่ะ
แกงตูนแกงตูนเจ้า
เอาดีๆจะไม่ต้องช่วยเชียร์ก็ได้นะแม่แบบแซ่บอยู่นะ
แกงตูนภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าคูณ คูณคูณ
คูนใช่ไหมคูน
เดี๋ยวนะ
แกงคูน
ตูนแกงตูน
อันนี้ใส่เนื้อปลา
ใส่ปลาก็ได้กุ้งก็ได้เจ้า
ปลาก็ได้กุ้งก็ได้อันนี้เราใส่เป็นปลาอย่างเจ้าวันนี้
เจ้า อันนี้ปลาทับทิมเจ้า
อ่ะต่อไปเมนูอะไรคะ
อ่าเอาแบบยำจิ้นไก่
ยำจิ้นไก่อันนี้พุ่งตรงว่าเคยกินแค่ที่ภาคเหนือภาคอื่นไม่น่ามีจิ้นไก่ก็คือเนื้อไก่
นี่ ใจแล้ว
แล้วมันแซ่บอย่างไรยำจิ้นไก่เนี่ย
โอ้ของเขานี่มีสูตรลับมันจะใส่บอกแขวนใส่เครื่องเทศ
มะแขว่นก็คือเครื่องเทศของภาคเหนืออันต่อไปเลยแม่
เจ้าอันต่อไปก็จิ้นส้มเจ้า
จิ้นส้มหมกไข่อันนี้เราเราห่อใบตองไหมคะเวลา
เจ้า ห่อเจ้าห่อ
เราย่างหรือเรานึ่ง
อ่าอันนี้เอา
น่ะน่ะอึกอักอึกอักละอึกอักละอึกอักละเฮ้ย
อ่า เอาแบบเอาเว็บเออไม่ใช่เอาเอาอย่างก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาโอไฟฟ้าโอไฟฟ้า
เอาเว็บอะ เพิ่งเคยเห็นจิ้นส้มหมกไข่ร้านนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใช่แล้วเจ็ดสิบบาทเจ้า
ราคาเท่าไหร่ โอ้โหแล้วก้อนใหญ่มาเริ่มเพิ่มเลยอ่ะ
อันนี้เป็นทองแป้งนมย่าง
แป้งนมนี่คือส่วนไหน
แป้งนมนมหมูเจ้า
คือเอานมหมูมาย่าง
เจ้า
แล้วมันลำกว่าส่วนเนื้อยังไง
มันจะเหนียวนุบนุบนุบกับกรุบกรุบ
มันจะกรึบกรึบนิ่มๆแน่นๆนั่นก่อน
แม่นแม่นแม่นแกงแคเจ้า
เอาแซ่บๆนะ
จะใส่ไก่ก็ได้หมูก็
ใครไม่แคร์แกง
ฉันแคฉันแค
แกงแคคือแกงอะไรอุ้ยพูดไปน้ำลายไหลไปหิว
แกงแคก็คือภาคเหนือนะเจ้าจะใส่ผักเยอะๆชะอมตำลึงผักขี้หูดถั่วฝักยาว
เจ้า เจ้า
มะมะเขืออย่าเจ้า
ซึ่งวันนี้เป็นแกงแคไก่หรือหมู
ไก่เจ้า ไก่เจ้า
แต่ร้านนี้มีแกงแคกบด้วยนะรู้ป่ะ
นะมีมีเจ้ามีทุกอย่าง
มี
แล้วหายากมากนะแกงแคที่เป็นแกงแคกบอ่ะ
ไม่ไม่คุณรู้ได้ไงว่าหายากเฮ้ย
เขาเขียนมาว่าอย่างเงี้
เขาเขียน
อ๋อ
ย
อ่าโอเค
อ่ะเมนูต่อไปเลย
กุ้งเต้นเจ้ากุ้งเต้น
อันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ย่างค่ะมีแกงฮังเลแฮมโหล
เอาแกงฮังเลก่อน
เอาแกงฮังเลก่อนเจ้า
อาหารเหนือทุกร้านต้องมีคือแกงฮังเลแต่ของเราเด็ดกว่าหลานอื่นยังไงพูดไปให้ทั่วโลกได้ยิน
แกงฮังเลเจ้า ของเฮานี่คือแบบมันลำไปเจ้าที่อื่นมันจะใส่สามชั้นล้วนๆของเฮาเอาเนื้อแบบ
เจ้า ใส่มันล้วนเลย
มันไม่ใช่ของเรามัน
อ๋อโอเค ที่อื่นใส่เนื้อหมูของเราใส่เน้นไปที่
แบบมัน อย่างอย่างละครึ่งเจ้า
ขิง แล้ว เมนูนี้มันแซ่บมันเด็ดยังไง
เว้ยมันเป็นอาหารของต่างเหนือเราจะเนาะคนมาจากต่างจังหวัดจะชอบกินต้องสั่ง
เจ้า ทุกคนต้องสั่ง อ่าและเมนูสุดท้ายเลยที่ว่าเด็ดสุดๆของร้านนี้คือ
มันอร่อยมาก กุ้งเต้นเจ้า
กุ้งเต้น
หรือว่าจะเอาแม่เต้นหรือว่าจะเอาแม่เต้น
นะ ขอหนึ่งเพลงให้ชาวโลกได้รู้นะว่าสาวเหนือมันแซ่บหนึ่งเพลงเอาที่
ถ้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เอ็มบ่เต้าได้ก็จะเป็นสาวแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะกับเป็นสาวและจุกจุกอับ
ตึงวันน่ะมีบ่าวมาแอวมาอู้มาเซลไปขอละปู
แน่
เจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเชียงไฮ้หรือแก้วมานุน
อ่ะไอ้บาลาเจียงฮาละอ่ะเจียวมาหนุนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้ป๋องเป็นแป้เขี้ยวสุนไอ้คำไอ้มุนไอ้สมไอ้มี
เอ๊ะ ไป ยังไง จุกรูจุกรู
เปิ้นบอกเพราะ
มันต้องเขย่าก่อนใช่ป่ะอ่ะให้แม่เขย่าให้ดูไปพอเขย่าแบบเจไปแทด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 ไปแทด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 เฮ้
ต้องเขย่าก่อนอ่า
หนึ่งสองสามใช่ไหมพบนั่น
ยังเต้นอยู่เนาะเออ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาน้องไว้ก่อนเดี๋ยวเริ่มชิมเมนูลาบปลา
ลาบปลา
นะเจ้า
เจ้า
อื
เกล็ดปลาจะสุกคือถ้าไม่แซ่บข้างหลังมีต้นพริกนะ
ม และเมนูที่แซ่บที่สุดของร้านต้นยางก็คือ
พริกต้นพริก
อันนี้เอาไว้แหนมกับเจ้า
เจ้าซุปซุปซุป
ตบด้วยซุปเลยเนาะ
เจ้า ไปยัง
อืมพูดเลยว่านัวมาก ก็เป็นคนเนี้ยซุปลำนะนี่เป็นเสน่ห์ปลายจวักกะใจกับฮักก็ใจกับหลงแล้วกะ
อ่าแม่นแล้วแม่นแล้ว
มีแฟน มีแฟนยังเนี่ย
เจ้ามีแล้ว
น่านอันนี้ลาบ
ลาบหมู
ลาบหมูอันที่มันเป็นสีดำๆนี่ก็คือเลือดใส่เลือดเนาะ
โอ้ ใส่เลือดเจ้าใส่เลือด เอาผัก
แล้วอาหารเมืองต้องกินอะไรครับกับอะไร
ข้าวนึ่งเจ้าข้าวนึ่งแต่ว่าวัน
ที่สุดข้าวนึ่งก็คือข้าวเหนียวแหละ
ผักกินเป็นก็ผัก
เป็นจอกมีผักอะไรที่มีเฉพาะในภาคเหนือ
แต่เขาตอง
ถามไม่บอกไม่บอกนี่
อันนี้ผักอานอ้อคนเมืองของอานอ้อคนไทยห้องตัวช่วยแหืมเปรี้ยวๆหอมๆเจ้าผักขาวภูขาว
อ ม แล้วหอม อันนี้เหรอ
เจ้า
รสชาติอย่างไร
เออลองกินพอกัน
ขมก็
ลอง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 
แหมอย่ามาจูกันแหละไม่ชอบกินขมมาก
เอ อ บ่ขมบ่ขมแต่ว่ามัน
อืม
<laughs> ยังเลือกบ่ขมบ่ขมบ่ขม
ไม่ขมไม่ขมมากเลย มันหอม
แกงบอดี้สแลม
แกงไม่ได้ทำน้องซดเลยนะ
เจ้า
ในในระหว่างที่คุณแม่ก็แบบมีแขกบ้านเนี่ยก็ต้องแบบเนี่ยเห็นไหมล่ะความน่ารักของคุณแม่
อันนี้แซ่บมากอันนี้เราใส่เป็นเนื้อปลาอย่างเจ้า
เจ้าเนื้อปลาปลาทับทิม
ส้มไหมรสชาติมันต้องออกเปรี้ยวออกส้มนะแม่เนาะ
มันมันเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหน่อยเจ้าเปรี้ยวแม่น
มันแซ่บมันเผ็ดอ่ะ
ยำจิ้นไก่
อ่ะยำจิ้นไก่มาอ่ะแม่ตักมาให้น้องเลยมาอ่ะโอ้นี่ใครชอบของแซ่บของเด็ดนะ
ลาบต้นยางอย่าง
ต้องมาเลยอ่ะ
ก็บอกว่าใครบอกว่าเชียงใหม่ไม่แซ่บ
เดียว
หอมกลิ่นพริกขั่ว
เจ้า
พวกแม่บอกไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
ใส่ใส่ใส่พริกพริกเผากัน
พริกเผาพริกขั่วเนาะอันนี้แซ่บให้เลยเวลากินของเผ็ดๆเราทำยังไง
ก็ กินผักไปค่ะ
อืมอยู่ข้างๆนะ
อ๋อ
ไม่ช่วยกันขายของเลย เวลาเรากินอะไรเผ็ดๆเราทำยังไง
ต้องกินเลมอนโซดา
น่า แล้วต้องเป็นของยี่ห้ออะไร
เซเว่นอัพ
นั่
นแน่เป๊ะหมดอย่าไปเดิน
ฮะไม่เป๊ะหมดเพราะว่าหยิกหลังอยู่ตรงนี้ แม่รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงรสเปรี้ยวซ่าขนาดนี้รู้ป่ะเซเว่นอัพเลมอนโซดารอบนี้เขามาแบบใหม่ใส่น้ำเลมอนแท้ๆมาเลยถึงทำให้เปรี้ยวให้ซ่ากินกับของเผ็ดๆแล้วสดชื่นแม่สังเกตสิเวลาแม่กินอะไรเผ็ดๆอ่ะแล้วกินอะไรเข้าไปอ่ะมันทำให้เราอยากกินอีกอยากกินอีก จริงไม่จริง
จริงเจ้า
เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อ
น่า คือไม่ใช่ว่ากินแกะกับแค่กับข้าวแล้วอร่อยนะเอาไปเติมเครื่องดงเครื่องดื่มขอเอาแบบกินแล้วแบบซ่าๆให้ดูเลย
ซ่ากินแล้วแบบทำทำหน้าซ่า
ให้ดูนะ นะ นะ เอาไปเป็นดาวช่องเนี่ยพี่รุนดีกว่าคนนี้ชอบมากเมนูต่อไปเลย
จิ้นส้มหมก
จิ้นส้มหมกไข่เอายัดจ้วงเลยนะคะ จิ้นส้มหมกไข่ต้องกินกับอะไรอะแม่ว่า
อ่าพริกขี้หนูกระเทียม
ขอพริกแหมเม็ดได้กระจับ
ได้เจ้าแหมเม็ด
เอาอะไรมาไม่เผ็ดล่ะคราวนี้ งั้นเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาได้เลย
เป็นไงล่ะ เป็นไง
อร่อยใช่ไหม
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆถ้ากินจิ้นส้มเราไม่ตบด้วยพริกกับกระเทียมอ่ะไม่ได้เลยมันต้องมาคู่กัน
มาคู่กัน
ทำไมทำกับข้าวลำขนาดเนี้ย
โอ้อีคนไปเต็มร้านกระเจ้า
แล้วลูกค้าเยอะมากวันนี้เปิดมากี่ปีแล้วลาบต้นยาง
สี่สิบปีแล้วบอก
สี่สิบปีมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
สอง
สองสาขาอันนี้คือสาขาแรก
ย้ายมาเป็นสาขาแรก
คือเป็นคือเป็นสาขาแรกแต่ย้ายจากต้นยางมาตรงนี้
เจ้า
งั้นตอนนี้มีกี่ที่ที่เปิดอยู่
สอง
ก็คือต้นยางหนึ่ง
แล้วก็ต้นยางสอง
ถ้าร้านที่หนูอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าย่านอะไรแถวนี้
ส่วนราชการ
ส่วนราชการเส้นเจ็ดร้อยปีอะไรประมาณนี้มาถึงเชียงใหม่ search คำว่าลาบต้นยางก็มาถึงแล้ว
ลาบต้นยางสันผีเสื้อ
ต้องมาต้องมาจริงๆต้องมาจริงๆเด็ดจริงอ่ะเมนูต่อไปเลย
แกงแคบอก
แกงแคอันนี้เป็นแกงแคไก่เนาะ
เจ้า
คือเห็นสีก็รู้แล้วว่าเผ็ดอ่ะ
แต่เขาจะเป็นงานแซ่บนัวนะที่ภาคเหนือแซ่บแบบ
อร่อยอ่ะมันหอม
อ่า
มาต่อไปเลยเอาอันไหนแม่
ฮังเล
แกงฮังเลนี่ตัวปราบเซียนเลยนะเป็นเหมือนเวลาไปกินอาหารตามสั่งแล้วผัดกะเพราเป็นตัวแบบว่านึกออกไหม
ตัวตัวตัดสินอะ
ตัวตัดสินอะ อร่อยมากมันไม่เลี่ยนอ่ะ
เล่ายังไงก็ได้ที่นอกจากคำว่าอร่อยมาก
ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ตายแบบเป็นภาษาเหนือ
เวลาอร่อยภาษาเหนือต้องพูดว่าอะไร
ลำลำแต่แต่ลำขนาดเนี่ย
อร่อยมากๆละแม่
อร่อยแต่แต่
ใช้กับอาหารได้อย่างเดียวหรือใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยคำว่าลำ
ทุกอย่าง
ว่าใจว่าใจลำได้ก่อน
นี่กับก้อน
ฮังเลไปแล้วซึ่งอร่อยและต่อไปคืออนุละอนุละ
กินหนึ่งเนื้อหนึ่งน่องไหล
แม่ชิมให้หน่อยดู
อ่าได้ที่ร้านของเขาเลยนะ
แล้วแม่มาจุให้หนูกินเยอะแล้วหนูอ้วนอ่ะจะหาแฟนให้หนูกา
ได้เจ้าได้เจ้า
เอออันไหนลองชิมให้ดูหน่อยว่าเนื้อวัวกินยังไง
อันนี้ของเขานะ
อันนี้เป็นนึ่งหรือย่างหรือว่าอบ
นึ่งเจ้า
เป็นนึ่ง
กินนึ่งเจ้า
โหแล้วเป็นเนื้อวัวที่มันมีความติดมันนิดๆอ่ะ
มันต้องกินกับน้ำพริกข่า
น้ำพริกข่าหรือน้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงนะเจ้าเนาะถ้าสมมติว่าบะกินเนื้อเราก็จะมีซี่โครงน้ำพริกตาแดงผักกาดดอง
อื แล้วปกติร้านเราเปิดปิดกี่โมงเจ้าแม่
เริ่มแล้ว
แป้งนมหมูต้องกินกับน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วเนาะความที่มันมีมันเคลือบอยู่แล้วอะแต่ไม่ได้มันเลี่ยนอะมันคือมันคือเสน่ห์ของแป้งนม เหมือนกินหมูยอแบบเด้งๆอะเอาหน่อยเอาหน่อยสักคำเร็วสักคำสักคำบ่อ
สักคำบ่อ
สักคำบ่อจิ้มไหมจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยแซ่บๆหน่อยแซ่บๆหน่อย
เจ้า
เมนูสุดท้ายยัง
เจ้า
ไปแล้วนะกุ้งเต้นก็จริงๆกุ้งเต้นไม่ใช่อาหารเหนือหรอกจริงมีอยู่ทุกภาคแหละแต่ว่าเรามันคอนเซ็ปต์มันสาวแซ่บไงลาบต้นยางเขาเลยต้องมีหน่อยนิดนึง น้องจ้วงเลยนะ
กวนกวนหน่อยกวนกวนหน่อยกวนกวนหน่อย
อุ้ย
ซุยแม่กิน
แม่กินว่า
โลคนอร่อยมาก
เนี่ยก็รอแล้วเนี่ย
ครบหรือยังสิบเมนู
ครบแล้วค่ะ
สิบเมนูเด็ดของลาบต้นยางหนูให้นี่เลย เลือกยากเอาที่ชอบที่สุดเลยนะที่ชอบที่สุดให้แกงแคไก่ความเข้มข้นของเครื่องเทศความแน่นความผักแต่อื่นๆก็ไม่น้อยหน้าเลยอร่อยมากทุกเมนู เซเว่นอัพเลมอนโซดาเปรี้ยวซ่าคู่มื้อแซ่บเย็นๆกับเซเว่นอัพเลมอนโซดาอ่ะวันนี้ไม่ควรไม่เล็กแล้วเพราะลูกค้าเขาเยอะมากจริงๆขอบคุณมากที่ให้เกียรติมานั่งทานข้าวกับน้องวันนี้ว่ามาถึงลาบต้นยางเราไม่ได้เจอตัวแม่ก็ไม่ได้ฝากด้วยใครมาเชียงใหม่อยากกินของแซ่บๆนัวๆลาบต้นยางมีทั้งอาหารเหนือแล้วก็เมนูอีกหลากหลายมากมายที่เราไม่ได้สั่งกันมาวันนี้และอย่าลืมนะคะของแซ่บของเผ็ดของเด็ดก็ต้องคุณก็ต้องคุณ กินของเผ็ดกินของแซ่บกินของนัวต้องกินคู่กับ
เซเว่นอัพ
เซเว่นอัพเลมอนโซดาเพราะเขาซ่าเขาเด็ดยิ่งกินคู่กับของเผ็ดยิ่งอร่อยเขาเป็นคู่เปรี้ยวคู่ซ่ามาคู่กันแล้วรอบนี้นะคะมากับน้ำเลมอนโซดาแท้ๆแล้วกระป๋องใหญ่ขนาดเนี้ยสิบหกบาทหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือใครแบบหาไม่เจอเลยอยู่ร้านไหนมากินร้านลาบต้นยางมีจำหน่ายด้วยวันนี้ลาไปแล้วอย่าลืมนะคะ อี พี ต่อไป เซเว่นอัพเลมอนโซดาล่าท้าเผ็ดจะพาไปตะลุยกินอาหารเหนือร้านไหนอีกอาจจะไม่แค่เชียงใหม่อย่างเดียวอาจจะไปถึงสุไหงโกลกวันนี้ลาไปแล้วแต่ยังขอกินต่อได้ไหม
มาเลยลูกมาเดี๋ยว
ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ
สาวเหนือตะต่อนยอนจริงๆแล้วความที่จริงเลยคือแซ่บเผ็ดเวอร์แซ่บเผ็ดเวอร์
ต้องชนด้วยเหรอคะ
ต้องชน
อ่ะมา
นี่ Welcome to สเปาคำค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะที่ดับเผ็ดนะคะนี่ค่ะยำถั่วพู
อันนี้ค่ะ
ยำถั่วพู
อันนี้ค่ะ
อ๋อ